สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านน้องๆด้วยนะครับ น้องๆหรือเพื่อนๆที่สั่งมิ้มผมไปนะฮะ ผมจะติดเกสรไปด้วยนะครับแต่หลังไม่ได้เอาไปนะฮะ ท่านเห็นเหลืองๆที่บนก้อนหัวน้ำไหมฮะ เนี่ยครับผม มันคือเกสรนานาชนิดนะครับผมอย่าไปทิ้งนะฮะ ที่ผมไม่ตัดออกคือว่าท่านสามารถกัดกินเข้าไปได้เลยนะฮะ แช่เย็นแล้วก็แช่เย็นอ่อนๆนะครับผมแล้วก็อยากกินเราก็กัดกินไม่ใช่กินวันเดียวหมดหรือทีเดียวหมดไม้นะฮะ ร้อนตายครับผม <laughs> นะครับคือเรากินทีละหน่อย เช้ามาแล้วก็กินอะไรประมาณนี้นะครับ ที่ร่างกายเราจะดูดซึมง่ายๆก็คืออาหารมื้อเช้าใช่ไหมฮะ นี่ครับนี่คือเกสรนะฮะอยู่ใต้คอนหัวน้ำเนี่ยนะครับ ผมจะใส่ไปอย่างนี้นะฮะ ท่านใดที่สั่งผมนะครับผม นี่ก็หัวใหญ่เลยนะครับผม เป็นมิ้มแฝดเลยนะฮะ สวยครับผมหัวนี้นะครับ โอเคครับผมบอกอันนี้เกร็ดความรู้นะฮะบางคนบอกทำยังไงเกสรผึ้งหรือว่าเกสรมิ้มเนี่ย มันคือเกสรดอกไม้นานาชนิด เป็นละอองเกสรนะครับกินได้อย่าทิ้งนะครับผม กัดกินไปกับน้ำก็อร่อยนะครับ สวัสดีเย็นๆครับเพื่อนๆครับผมน้องๆด้วยนะครับยังไม่ได้กลับบ้านครับผม ไม่ได้พึ่งกระเซาะแต่มิ้มนะครับมองแต่ต่ำๆแล้วครับตอนนี้นะ อยู่กับพุ่มข่อยครับผม อันนี้ผมเป่าควันใส่แล้วนะฮะ มันเลยไม่ขยับขยิกนะครับหัวน้ำใหญ่ครับผมตัดยากหน่อยเกาะสองกิ่งสองแง่มนะฮะ เหมือนสองรังซ้อนนะครับผม มาเดี๋ยวดูหัวน้ำกันครับผม นี่ครับหัวน้ำนะฮะ ใหญ่ครับผม แหวกหัวน้ำให้ดูก่อนนะฮะโอเคครับเดี๋ยวตัดมาดูกันนะครับผมใกล้ๆไม่รู้จะเละหรือเปล่าครับผมตัดยาก สองขยักครับผม ส่วนหัวนี้สวยนะฮะรังเดียวกันนะครับผมเมื่อกี้นะฮะ ที่ผมบอกนะครับผม มันแฝดอยู่นะครับ โอเคครับผมเพื่อนๆ ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปอีกแล้วนะครับผม น่ากัดฮะ น้ำหวานดอกไม้ธรรมชาติทั้งนั้นนะครับผม คือมันสุดยอดฮะ ไปครับสวัสดีครับ